สวัสดีครับ จากทีมข่าวห้ามิตินะครับ วันนี้เรามาเจออุบัติเหตุอยู่เส้นหนองกี่นางรองนะครับ นี่นะครับ อยู่เกาะกลางถนนนะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกสิบล้อนะครับ ไม่รู้เกี่ยวชนกับอะไรนะครับ หัวนี้เละเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอุบัติเหตุกลางถนนนะครับ น่าจะหลับในหรือเปล่านะครับ คู่กรณีอยู่ไหน ยังไม่เห็นคู่กรณีนะครับ โอ้โห เอ้าทำไมรถพ่วงคันนี้ไปอย่างนั้น
ก็
เขาจะมาดูกันเหรอหรือเขามามาลากกัน
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าบริษัทเดียวกันเหรอเขาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
นี่นะครับ กลางถนนเลยนะครับ สดสดร้อนร้อนๆนะครับ
เขาปิดถนน เขาจะเอาขึ้นก่อนเขาเลยปิดถนนใช่ไหม
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ เที่ยงห้าสิบสามนะครับ สดสดร้อนร้อนๆที่ถนนเส้น จากหนองกี่ไปนางรองนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะหลับในหรือเปล่านะครับ ยังไม่รู้สาเหตุนะครับ นี่นะครับ
ถอยเขาให้ถอยดิถอย ถอย ถอยเราถอย
ไว้จังเลย
เขาให้ถอยเพราะว่ารถนั้นจะถอยก่อน
นี่ เขาอยู่ไกลอยู่ไกลปะเขาประเมินไว้แต่ล่วงหนาอยู่แล้ว อืม
เขาจะปล่อยให้ไปหรือเปล่า
มีรถขนไก่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ